ไปดูภารกิจของชาวบ้านกันต่อนะคะ ที่ก็ทำงานกันมานานหลายสัปดาห์แล้วกับการช่วยกันผลักดันช้างป่านับร้อยที่กระจายกินข้าวโพดของชาวบ้านค่ะ ตลอดทั้งคืนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาทางชุดเคลื่อนที่เร็วเฝ้าระวังผลักดันช้างป่าตำบลจระเข้หินตำบลคอนบุรีใต้ในพื้นที่อำเภอคอนบุรีและตำบลอุดมทรัพย์ในพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียวได้ช่วยกันร่วมกันกับชาวบ้านอาสานะคะทำการผลักดันช้างป่าโขลงใหญ่ที่มารวมตัวกันมากกว่าหนึ่งร้อยตัวโดยช้างป่าโขลงนี้พากันออกมาจากอุทยานแห่งชาติทับลานพยายามเข้ามาหากินข้าวโพดของชาวบ้านทางด้านทิศตะวันตกของหมู่บ้านตลิ่งชันตำบลจระเข้หินอำเภอคอนบุรีซึ่งส่วนใหญ่นั้นเป็นไร่ข้าวโพดมีอยู่กว่านับพันไร่ซึ่งก็อยู่ระหว่างการเก็บเกี่ยว โดยช้างพยายามกระจายตัวกันแบ่งออกเป็นหลายกลุ่มเพื่อหลบเลี่ยงเจ้าหน้าที่ทำให้ยากต่อการผลักดัน เจ้าหน้าที่จึงต้องใช้วิธีการแยกกำลังผลักดันทีละโขลงใช้วิธีส่งเสียงตะโกนเคาะอุปกรณ์ให้เกิดเสียงดังพร้อมกับจุดประทัดเป็นบางครั้งเดินกดดันกันทีละก้าวไปจนถึงการใช้รถยนต์และรถจักรยานยนต์เพื่อผลักดันให้ช้างกลับคืนเข้าสู่ป่าจนใช้เวลาถึงช่วงประมาณตีสามสามสิบนาทีจึงสามารถต้อนโขลงช้างทั้งหมดกลับคืนเข้าสู่ป่าได้อย่างปลอดภัย โดยโขลงช้างมีจำนวนกว่าร้อยร้อยตัวค่ะบางวันมามากถึงหนึ่งร้อยหกสิบตัว โขลงช้างนี้พากันมาอาศัยอยู่ที่บริเวณชายป่ามานานกว่าหนึ่งเดือนแล้วชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ต้องคอยช่วยกันผลัดเปลี่ยนมาเฝ้าผลักดันช้างเหน็ดเหนื่อยอย่างมากซึ่งคาดว่าช้างจะเข้าสู่ป่าลึกก็ต่อเมื่อชาวบ้านเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรบริเวณนี้ทั้งหมดแล้วค่ะ